มาสู่ช่วงที่สามนะของรายการนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับทางด้านของทีมข่าว HOONINSIDE เองก็พยายามหาข่าวสารที่ออกมาอัปเดตนะครับมาเล่าให้กับนักลงทุนได้รับฟังกันเริ่มจากข่าวแรกนะครับในตัวของ บี ซี พี จี นะครับมั่นใจปีนี้ อีบิด้า โตตามเป้านะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนายชาญวิทย์ตังอดิศัยกุลนะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพัฒนาธุรกิจองค์กรนะครับบริษัท P พี ซี พี จี นะจำกัดมหาชนว่าเปิดเผยว่านะครับบริษัทคาดว่า ผลการดำเนินงานในปี สองห้าหกสี่ จะสามารถทำกำไรก่อนหักดอกเบี้ยนะครับภาษีค่าเสื่อมราคาและค่าใช้จ่ายตัดจ่ายหรือว่า อี บิด้า เนี่ยเติบโตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะที่ อี บิด้า โตขึ้นถึง สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าเป็นไปตามเป้าหมายเดิมที่เคยวางไว้นะจากการเติบโตของพอร์ตโฟลิโอหลายๆอย่างนะรวมถึงการมีรายได้จาก โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะเรียกว่า ซึ่งถือว่ามีกำลังขนาดกำลังการผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์ในประเทศสปป.ลาวนะที่บริษัทได้เข้าไปลงลงทุนตั้งแต่ในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหกสามที่ผ่านมาซึ่ง จะรับรู้รายได้เต็มปีนะเรียกว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับนอกจากนี้บริษัทยังคงมียังมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ของบริษัท อาร์ พี วี นะครับพลังงานจำกัดหรือว่า อาร์ พี วี นะครับในประเทศไทยที่รอรับรู้รายได้อีกสี่โครงการนะซึ่งมีขนาดกำลังการผลิตทั้งหมดในยี่สิบเมกะวัตต์โดยจะรับรู้รายได้เต็มปีนะเป็นปีแรก หลังจากที่มีการเข้าไปลงทุนตั้งแต่ไตรมาสสามปีสองห้าหกสามนะส่วนและส่วนที่เหลือ จะทยอยรับรู้รายได้นะครับเรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในญี่ปุ่นจำนวนสามโครงการซึ่งมีขนาดกำลังการผลิตรวม หกสิบห้า เมกะวัตต์ซึ่งคาดว่าจะทยอย ซี โอ ดี ได้ตั้งแต่ไตรมาสสามปีสองห้าหกสี่เป็นต้นไปสำหรับแผนงานช่วงที่เหลือนะของปีนี้นะทางด้านของ คุณชาญวิทย์เองก็บอกว่าบริษัทมีการตั้ง งบลงทุนไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะเพื่อจะนำไปใช้ในการบริหารโครงการและใช้ในการซื้อกิจการที่สามารถรับรู้รายได้และกำไรเข้ามาเนี่ยทันทีเป็นหลักนะซึ่งต้นปีที่ผ่านมานะครับบริษัทได้มีการเจรจาเข้าซื้อกิจการหรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ ไปแล้วบ้างเนี่ย สองถึงสาม รายโดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปประมาณกลางปีนี้ซึ่งจะมีการพัฒนาโครงการที่ดำเนินการก่อสร้างอยู่และการเข้าไปลงทุนในกิจการอื่นๆเพิ่มเติมซึ่งจะช่วยสร้างการเติบโตให้กับผลการดำเนินงานในปีนี้นั่นคือการอัปเดตข่าวของ บี ซี พี จี นะครับมาสู่ข่าวที่สอง ข่าวเด่นมาจอข่าวที่สองนั้นเสี่ยปูตัดขายหุ้น ไอ ซี เอ็น นะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นายสมพงษ์ชนคดีดำรงกุลนะจะได้มีการจำหน่ายหุ้นบริษัท Information and Communication Network จำกัดมหาชนหรือว่า ไอ ซี เอ็น ได้ว่ามีการขายหุ้นออกไปจำนวน ศูนย์จุด จุดเก้าห้าสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิที่ออกเสียงทั้งหมดของกิจการนะซึ่งส่งผลทำให้ทางด้านของ หุ้นที่นายสมพงษ์ถือหุ้น ไอ ซี เอ็น อยู่ยังคงเหลือยังคงเหลืออยู่นะเรียกว่าคิดเป็น สี่จุดสองห้าสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการนะครับนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจ.ผมเชื่อว่านักลงทุนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารทั้งในส่วนของภาพรวมตลาดในส่วนของสี่หุ้นสุดสวิงนะครับในส่วนของ กูรูนะจากค่ายของคันทรีกรุ๊ปนะในส่วนของ สายเทคนิคอย่างคุณอภิวัตรของเมย์แบงก์เองรวมถึงข่าวบจ.ผมเชื่อว่าจะใช้นักลงทุนหวังว่านักลงทุนจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนฝากถ้าเกิดชื่นชอบฝากไลค์ถ้าเกิดชื่นชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของรายการ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม เรียกว่ากดตรง New Feed นั้นคุณจะเห็นข้อมูลข่าวสารตลอดชั่วโมงการซื้อขายนะนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม